ก็ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะก็ชื่อสุวัลยา โต๊ะสิงห์ค่ะประชาคมงดเหล้าจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับ เข้าพรรษาปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ ถือว่าเป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราจะได้ร่วมทำบุญนะคะ เรื่องเหล้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ พวกเราชาวเครือข่ายองค์กรงดเหล้าให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ พยายามที่จะรณรงค์ให้ ทุกๆท่านเนี่ยได้ลดละเลิกโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยนะคะระยะเวลาสามเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่อยากเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมทำบุญนะคะร่วมทำบุญสร้างบุญกุศลด้วยการ งดดื่มเหล้านะคะตลอดระยะเวลาสามเดือนหรือทุกท่านหลายๆท่านเนี่ยอยากจะลดตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะยินดีอยากเชิญชวนแล้วก็ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษเองนะคะปีนี้ก็ เป็นจังหวัดที่พยายามทำงานเข้มข้นในเรื่องของการรณรงค์งานปลอดเหล้านะคะศรีสะเกษเองปีนี้จะประกาศปฏิญาณตนเข้าพรรษาปลอดเหล้าอย่างเข้มข้นนะคะซึ่งกระบวนการ ของศรีสะเกษปีนี้ก็ ในระดับจังหวัดเองนะคะในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านจะได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์นะคะงดเหล้าเข้าพรรษาร่วมกับ หน่วยงานราชการภาคประชาชนแล้วก็ภาคประชาสังคมนะคะ ในระดับอำเภอเองก็มีการร่วมประกาศนะคะแล้วก็ได้มีผู้คนที่ให้ความสนใจอยากจะสมัครเข้าร่วม ปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษานี้ มากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อยากรณรงค์แล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับการสร้างบุญสำหรับปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ